ดูหน้าตาบัวบานนี่จ่อยไปเลยครับโอ้เจอมะใหม่ครับ
ไปไปลูก นั่นแหละ
หาตัว หาตัวค่ะ
มันไม่ค่อยเตะแล้วตั้งแต่มันตัวใหญ่ขึ้น มันเตะค่อยนะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องพลายบุญหลายจ่อยนะคะ พาลูกชายมาวันเกิด FC แล้วก็ วันเกิดของ พ่อพี่เมย์นะคะ ควานเขียวเนาะ พี่เมย์วนอยู่หลวงกวางหลวงกวางอยู่ น้อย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  มาพี่มิ่งจะไปใส่ มาหาลูกพี่ลูก
ต้อนรับแขก
คุณลูกพี่เข้าลูกพี่บวยทางนู้น
เชิญนะครับเชิญนะครับเชิญทุกท่านเลยนะครับ เชิญรับ
โอ้โหดูโอ้ยไม่ค่อยตะกะเลยไม่ค่อยตะกะเลยค่ะ ลูกชายเรา ป๊าด เอามันแก้ลูกเอาหัวหน่อยหน่อยเอาหัวหน่อยหน่อยเอาหัวใหญ่ ครอบครัวเราอยู่ตรงนี้นะคะครอบครัวเรา ทำไม ซ้อมอยู่ไกลมากเลยกับ <laughs> พี่บัว
เปลี่ยนมานะคะวันนี้เปลี่ยนควานคนใหม่นะคะ ใหม่ก็จะหน้าตาเปลี่ยนหน่อยนะคะเพราะว่าเปลี่ยน
เบิ่งพอเบิ่งหัวบ่ไงนึงแม่พอ หัวบ่ไงชัดใส่ปากแม่ บ่ได้เอามีดมาเลย
เขาให้จังไหนกินข้าวมื้อละ
ตามเวลาอยู่
ข้าวมื้อละ3 เวลาอยู่ ถามแน่เขาบอกว่าให้ใส่เสื้อขาวครบ3 วันทำไมคนนู้นได้ใส่เสื้อขาวแทนล่ะครับแต่ทำไมนายทิพย์ไม่ใส่ เป็นยังครับมาสิ
สร้างลมหรือคนลม บ่
ช้างครับ ดูหน้าตาบัวบานนี่จ่อยไปเลยครับโอ้ยเจอมะใหม่ครับ
เลยค่ะฟังมีบ้างเด้อค่ะ
จ่อยไปเลยครับจ่อยไปเลย
วันนี้พี่บัวได้ควรใหม่ใช่ไหม
ได้ควานใหม่ฮะ
โอ้ได้ควานใหม่
ตั้งหน้าตั้งตากิน
เพราะว่า มะใหม่ไม่น่ารอดเขาอะ
ได้คุณตามาสับให้จ่อยนะสับ
บอกมะใหม่ไม่น่ารอด
อันใหญ่ๆเนาะให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็
ครูสิงห์บอกว่ามาใหม่ไม่น่ารอดเลยงั้น
เห็นไหม สับกล้วยสับอะไรเพราะว่ากล้วยยังเป็นเครืออยู่ลูกชายเรากินไม่ค่อยถนัด
นี้ ไปอยู่ในเซิร์ฟมึงเจ้าได้เลย ดูอันนี้ก็เป็นสามแม่ลูกครับ
น้อยบอกแตงโมนะอย่ากินไรลูก
หน่อยหน่อยต้องบังต้องหนีจากมูได้พี่น้องถ้ามูหนีจากมูในวงแตก
ได้ควานเกี่ยวอยู่ใส่ นะควานเกี่ยวไปใส่ล่ะ
นะ
ควานเกี่ยว
ความเกี่ยวล่าออกแล้วนี่เดี๋ยวคาดไม้มาแทน
โบแมนอะไรเขาหนีแหละเอาขวดใหม่มาใส่บ่
แม่น
เก้าสิบก็พูด
ล่าไปเดียวล่าไปเดียว
<laughs>
สุดยอดสุดยอดก็สั่งมาเห็นบ่ดิ สุดยอดแล้ว สั่งกันตำนานเอาสั่งดูแท้แน่นอน
หนีเด้อพัดเด้อหนีเด้อ
หนีเด้อหนีเด้อ
เอาเท่ๆละเอาหนีเด้อแต่หนีเด้อ
อันนี้ครอบครัวเขาเป็นวันนี้ยื่นเฮียงกันสี่โตเนี่ย
บานนิ่งมากเลยฮะ
โบบานจะมาเป็นลูกเขยบ้านนี้ป่ะลูก
เขาเรียกว่าอะไรวัวแบบ ขาสั่นไปเลยครับบัวบาน จับขาไว้จับขาไว้เห็นไหมถ้าไม่จับขาไว้รับรองว่าขาหักแน่นอนสั่นจนหักเลย
มาไหมมา
กลัวมากครับพี่น้อง
เดี๋ยวพ่อย้ายแล้วพ่อย้ายไปหาพี่เมย์แล้ว พ่อย้ายไปขี่พี่เมย์แล้ว ธรรมดานะคะแต่ก่อนแม่นางเลี้ยงก็จะประมาณนี้แหละก็คือ ผูกพี่เมย์กับแม่ไว้ด้วยกันแล้วก็บางทีพ่อก็ขี่สาวมั่งบางทีก็ขี่พี่เมย์มั่งมาทำงานตลอด
ไม่มีโมเมนต์แบบนี้มาโอ้ย4-5 เดือนแล้วไม่
อย่าเด้ออย่าเด้อ
ดู
มาฟังตัวแม่เด้อมาฟังกูกันเด้อ
พี่บัวยัดเอายัดเอา
เราบัวทีเนี้ยบัวบานบอกอร่อยมาก
เอาให้อิ่มนะครับบูบานจัดให้อิ่มนะครับ บูบานจัดให้อิ่มนะครับ
พี่บัวนี่กินแต่แตงโมเลย
ออกมาออกมาออกมา
แตงโมมันหวาน
มาแล้วโอ้ย ต้องทานที่ก่อน
เอา ไอ้ยังคือฮะ
บ่คือว่าติ
บ่คือ โอ้ยตายตาย
ยืนถ่ายคลิปเลยคือแล้ว
<laughs> เอาแต่รูปเอาแต่ภาพไปก่อนเลยนะ
เอ้ยทำไมให้เขาเอาคือบ่คือเนาะ
เบอร์จำบริเป็นเลย
โอ้โหดูน้องดาว
กินวะ
ดูน้องดาว
นี่เราได้กินห้อง
โอ้ยอยู่น้ำกันสมือแล้วก็ไล่กันสมือใช่ไหม
นี่
นี่คุณตาก็มาเฝ้านะคุณตามา
นี่ก็เป็นแม่น้องแล้วก็มี น้องบัวบานด้วยครับมายืนเคียงคู่ครับมียืนเคียงคู่ครับ
นี่ด้วย
นั่ง
โอ้ย
คนยังถือคอสองอัน
สร้างสามตัวยัง
สั่งสามตัวเนาะ
ขอสองอัน
ได้กินข้าวแรงอยู่อ่ะ
<laughs>
ไม่อิ่มไม่หิวเลย
มาเสือผีมา มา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 
ตอนบวชนี่
มา
มาอะไรเนี่ยมาอีก
ยี่หน้าเสียไปเนี่ยฮะ มาเออมา
ต้มบ่บ่ต้มบ่บ่
สามหูเหรอ
พอ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้ ทีนี้มันเป็นควานบัวบานมาประมาณสัก
2 วัน
2 นาที
โอ้แล้ว 2 วัน
ก็รู้สึกเหงื่อแตกแล้ว
มาเถอะมากิน มา
อัน ได้ทหารทางไหนมาเลี้ยงสร้าง
นะครับ
นั่นนะ
ทหารชุดยืมเพื่อนเลย
ทหารสุดยืมเพื่อนเหรอ
โอ้ยเสือเราพี่ไอ้
ยืมก็ยืมบ่เบิดเนาะลืมเกิบไป
เสื้อทหารอากาศนะครับ
เออหมวกล่ะ
ทหารบก
<laughs>
เพื่อนเขาเยอะครับนี่
พี่เมย์จะไปหาคุณตาอย่างเดียวเลยค่ะ โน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  คุณตาจะไปแล้วคุณตาจะไป
มา
คุณตาจะขับรถไปแล้วอะไรนะอีลามาพี่
มา มาเออมา
มาลูกมาเอออยู่กับน้องอยู่กับน้องอย่าไป
มึงน้อง
บ่เบิ่งสิไปหาอีเพาะอย่างเดียวเลย ลูกชายเราตั้งหน้าตั้งตากินไม่สนใจไม่สนพี่เมย์เลย ลูกชายอาจกินแตงโมอย่างดีเลย
ตังมันมือเดียวแต่ว่า
เมนบอ มือเดียวกับมือเดียวเขาวางสัน
หมอลูกก้อนบ่หูดอก
กันนาตีอะเบิ่งแต่สั่งอันยัดเอายัดเอาแต่บอกแตงโมเป็นหยัง
สู้ครับ แตงโมนี่สู้ครับสู้แน่
เออ พี่ชื่นพี่ชื่นเออพี่ชื่นมา
แนวพอดีมันพากัน
พี่ชื่นโมเมทองจ้ะ
กินมือเดียวแต่ว่าหมอลูกก้อนบ่หูดอก
อืม
ครับอันไหนที่ยังไม่สุกห่อกลับบ้านได้นะครับ
ปอนะ
กล้วยนะครับ
จ่อยปลก
อันไหนที่ยังไม่สุกห่อกลับบ้านนะครับลุง
ได้ถุงไทยมาเลย
ก็อยากได้ดอกคือกันก็ยังว่าเนาะ ให้แต่โบในหูกับบ่ให้ดอกในคอเนี่ย
เอออะไรกัน
อะไรน้อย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 อ้า
โอ้ย
ใจมันเด็ก
จะนักเลงหลายตัวตรง ว่าก็ได้
มักครับมักรุ่นนี้ <laughs> รุ่นน้อยบ่เอา
มีคนคุมใหญ่ได้เด้ก็มีแบ็คหลายเนาะ
อืม
แล้วท่านพี่สาวเจ้าของได้แม่เจ้าของ วางกล้ามเลยแล้ว
เออ เมลูก อีพอไปเหรอบ่ โอ้ยอีพอไปเหรอซะพ่อดอก
นั่นซื้อแนว
บ่
แต่บัวบานนะนิ่งเลย
ใส่บ่ได้เลยสุด ดึงอย่างเดียวเลย
ตัวไหน
บักน้อยเฮาพอแล้ว
จ่อยเลย
ดึงชุดเขาขาดเบิด
สุดบก สุดบกย่างรอ
บ่ยางรอ
ดูดิ ต่างหน้าเนาะ
สั่งอ่ะ
นี่อันแนวยังอันแนวย่อยๆนะ ขาดเบิด
เฮ้ย เฮ้ย
จือได้อยู่ จือกินได้อยู่กินบ่ผิดดอกบวชได้ก็บ่เปลี่ยนเปลี่ยนก็ได้ กินยังไงเหมือนเดิมนะเรานี่
จ่อยคาหลัง
โอ้บัวบานนี่มาเป็นครอบครัวแล้วตัวนี้มัน ก็ชื่นใจป่ะนี่
เอาแม่มาไม่ได้
อืม
ไทยเปิดไทยเปิด จอยสูง
ไปขายกล้วยได้บ่
เอาละบัวเริ่ม
โอ้โหอีแม่เฮาโยนยุบยุบยุบ
ไปขายกล้วยอยู่ศูนย์ได้บ่บาน
บ่ได้อิ่มแล้ว เอาผู้ใดสิซื้อก็บอกว่าอย่าเผาซื้อเด้อว่าซะ
เดี๋ยวลูกตามสบายมื้อนี้แค่มื้อเดียว
โมเมไม่กินหรอกเห็นน้อง
มื้ออื่นกินไหม
อย่ากินหลายเลยเด้อลูกแตงกันลูก
โอ้หมู่เพิ่นนี่แล่นนี่บ่ย่านสร้างเลยตัวแม่
ก็ยังว่า เพราะก็แลนส่วนซานส่วนซานบ่ยานสร้างโอพีซีตา
โอ้แสนคุณกำลังมาครับ
ให้กินไป
โอ้แสนคุณก็กำลังมานะครับ
นะ
มาช้าดีกว่าไม่มาครับ
สูงก็สูงเหรอ
เห็นบ่
นี่มา
เห็นบ่
ฮะ
ทานให้อิ่มนะครับทานนะ
สูงอยู่สูงอยู่สูงอยู่ เออเออจ้อยสูงอยู่
คืออยู่คืออยู่
คือ ใส่สุดบ่ได้อะดึงย่อยเขาแม่
เฮ้ย เอา ดูเก็บ เอา
อาจจะมีหลักถึงหลักถึงมันต่างกัน
อีลาอีลาหันมาไหมลงแม่หันมาไหมลูก หมุนหมุนหมุน
เจ้าภาพย่างเหยียบเจ้าภาพ
เออเจ้าภาพแม่สู อีลาหมุนกันลูก
อีละมุนมามุน เว้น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 
เออเออ
เว้นเออเว้น เว้นเออเฮานี่เฮา
โอ้พี่เมย์
เอาจอย
โอ้
<laughs> โอ้ย
เอ้ ล้อมรอบ วนอยู่แถว
ดูจ่อยดูจ่อยเหยียบละเหยียบมุ่นอุ้ยปุ้ยแล้วค่ะนะ
ลุยแล้วลุยแล้วบักจอยลุยแล้ว
เออแม่นางก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องพลายบุญหลายจ่อยเราด้วยแล้วกันนะคะฝากพ่อพ่อแม่
เล่นแล้ว
FC กำลังใจด้วยนะคะก็ขอบคุณเจ้าภาพนะคะของวันเกิดนะแล้วก็อันนี้เป็น วันเขียวก็ได้จัดวันเกิดตัวเองไปด้วยเลยนะคะก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะทั้งแม่ FC แล้วก็น้องชายเนาะควานเขียวค่ะขอบคุณค่ะ